สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เริ่มใช้เคส iPad มาจากเคส Triforce ธรรมดานะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ หนึ่ง เดือนผมก็เปลี่ยนมาเป็น ZUGU ครับ เนื่องจากอย่างที่ทราบกันดีครับ iPad Pro เนี่ยสามารถงอได้ง่ายนะครับ แม้ท่านจะใส่เคสนะครับ สามารถงอได้นะครับ ก็เลยกังวลเรื่องการงอครับเพื่อนๆ ก็เลยมาซื้อเป็น ZUGU ตัวนี้นะครับ Generation สอง วันนี้ครับ ZUGU ออกใหม่ครับเพื่อนๆ เป็น Generation สาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สีแดงตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าสรุปสั้นๆนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีเวลาน้อยนะครับ ตัว Generation สาม เนี่ยเหมือนเอา ZUGU Generation สอง รวมกับ Triforce นะครับ ก็คือ Triforce ข้อดีของเขาก็คือองศาการเขียนดีนะครับ ตัวนี้เน้นปกป้องกันกระแทกกันงอ แล้วก็ระบายความร้อนด้วยนะครับ มีช่องระบายความร้อนด้านหลังนะเพื่อนๆ ตรงเนี้ย ซึ่งเคสทั่วไปจะไม่มีนะครับ กลายมาเป็น ZUGU ตัวที่สามนี้นะครับ ปกป้องกันกระแทกกันงอระบายความร้อน แล้วก็เขียนองศาได้ใกล้เคียงกับ Triforce มากนะครับเพื่อนๆ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เคส ZUGU มีทั้งสีแดงสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะครับเพื่อนๆ ผมได้เคสทั้งสองตัวมาจาก สี่สองห้า ดีกรีนะครับ เพื่อนๆคนไหนรีบก็รีบกดใส่ตะกร้าไว้ก่อนได้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมได้รีวิว เคส iPad zugu Gen สอง นะครับ แล้วก็ใช้งานเองมาเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีครับเพื่อนๆ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ได้รีวิวไปหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ วันนี้ครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด แน่นอนครับ เคสจะต้องเป็นเคสปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรไปดูกันเลยดีกว่านะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะครับ การจะซื้อเคสนะเพื่อนๆ ของพวกนี้ผมบอกได้เลยว่ามันมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ การที่เราเลือกร้านที่เราไว้ใจนะครับ ได้ของชัวร์แล้วก็ได้ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีส่วนสำคัญนะเพื่อนๆ ร้านเนี้ยผมใช้บริการเข้ามาหลายครั้งนะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นเคส iPad นะครับ นี่น่าจะเป็นตัวที่สามละนะครับ ก่อนหน้านี้ Ultrabox เอส ที เอ็ม นะครับ ZUGU Gen สอง นะครับ แล้วก็มาเป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ตัวที่สามนะครับ แล้วก็มีเคส iPhone อีกครับ ปะปายนะเพื่อนๆ ก็ผมซื้อ ZUGU นะเพื่อนๆ เพราะว่าผมเห็นมันการโยนนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันป้องกันการงอของ iPad ด้วย อย่างที่ทราบกันว่า iPad Pro นะครับ งอง่ายมากนะเพื่อนๆ เมื่อก่อนครับผมใช้เคส Triforce ธรรมดาแบบนี้ครับเพื่อนๆ ข้อดีของมันก็คือราคาถูกครับ หกร้อย นะครับ แต่มันงอง่ายมากนะเพื่อนๆ นี่เรายังไม่นับริ้วรอยที่มันเกิดขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมใช้หนึ่งเดือนนะ ซื้อตอนที่ซื้อ iPad เลยนะครับ ไปซื้อ iPad ในห้าง แล้วก็ซื้อตัวนี้ในห้างนะครับ ประมาณ หกเจ็ดร้อย ครับเพื่อนๆ ใช้งานหนึ่งเดือนนะ รอยเต็มนะครับ แต่ตัวนี้ใช้งานหนึ่งปี แทบไม่มีรอยเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะเพื่อนๆ ผมแกะมาละนะในกล่อง ในกล่องครับได้มานะ ก็จะเป็น เคส ZUGU นะครับที่หุ้มพลาสติกมานะเพื่อนๆก็คือแบบมันไม่ใช่แบบอย่างนี้นะมันหุ้มมาเรียบร้อยมากนะครับแล้วก็มีการห่อ bubble มาให้นะเพื่อนๆ ห่อ bubble แล้วก็หุ้มพลาสติกนะครับพลาสติกจะต้องกรีดอย่างเดียวนะ ถ้าแกะมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับหรือเพื่อนๆที่ซื้อร้านอื่นแล้วแกะมาแล้วไม่มีพลาสติกหุ้มอะไรอย่างเงี้ยก็แน่นอนว่าอาจจะไม่ใช่มือหนึ่งนะอาจจะโดนแกะมาแล้วแต่อันเนี้ยคือซีลมาอย่างแน่นเลย ZUGU นี่เขาค่อนข้างเนียบนะเพื่อนๆบอกได้เลยนะครับแกะของออกมาอย่างกับซื้อของเป็นหมื่นนะครับแกะออกมาครับเพื่อนๆก็ด้านในครับก็จะมีบัตรมาให้เลยนะ ZUGU นะครับผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะเพื่อนๆ headquarter อยู่ที่ แอล เอ นะครับอยู่ที่อเมริกานะครับแล้วก็ขายไปประมาณ เก้าสิบ ประเทศนะเพื่อนๆผมไปเปิดดูประวัตินะครับก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังคือแกะออกมายังไงก็ยังไงก็รู้ว่าแกะมาแล้วนะเพื่อนๆพลาสติกฟิล์มพวกนี้นะครับ เนี่ยจะต้องมีการฉีกนะครับหมายถึงว่าเราต้องฉีกเองนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าฉีกมาจากโรงงานนะครับ ก็คือถ้ามีรอยนะยังไงก็คือไม่ใหม่นะครับดูง่ายมากคล้ายๆกับเราแกะ iPhone แกะ iPad เลยนะเพื่อนๆประมาณอย่างนั้นนะคล้ายๆกับแกะของ Apple เลยนะครับแพ็กเกจเนี่ยรู้เลยว่าเก่าหรือใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเรื่องอุปกรณ์ภายในกล่องนะมีอะไรมาบ้างนะครับต่อไปนะเพื่อนๆผมก็จะเทียบเลยแล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังหาเคส iPad ให้กับตัวเองนะครับกลัว iPad ที่จะงอนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกันมากนะครับเคสตัวนี้ต้องบอกว่าป้องกันการงอนะผมใช้ตัวนี้มาหนึ่งปีนะเพื่อนๆแล้วก็เพิ่งไปซื้อประกัน iPad มานะครับตรวจเครื่องก็ผ่านเครื่องไม่มีการงอไม่มี defect ไม่มีริ้วรอยนะครับผมซื้อประกัน iPad หลังหกสิบวันนะลองย้อนไปดูคลิปได้นะครับซื้อวันสุดท้ายพอดีวันที่สามร้อยหกสิบห้าวันอะวันสุดท้ายเลยนะก็ใช้ iPad กับเคสตัวนี้นะก็ยังซื้อได้นะครับเครื่องไม่งอไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะครับปกติดีนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาเทียบกันเลยนะครับว่าแตกต่างกันยังไงนะครับตัวนี้เป็น ZUGU Generation สองครับตัวที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้เป็น ZUGU Generation สามนะครับอันดับแรกนะครับดูภายนอกใกล้เคียงกันมากนะครับเพื่อนๆใกล้เคียงกันมากนะส่วนที่แตกต่างก็คือโลโก้ครับ ZUGU Gen สองเป็นโลโก้รูปสิงโตนะเพื่อนๆเนี่ยอันนี้คือเคสที่ผมใช้มาหนึ่งปีนะเพื่อนๆดูริ้วรอยครับ คือแทบไม่มีนะใช้งานเหมือนกันครับตัวนี้ครับเพื่อนๆใช้งานแบบ หนึ่งเดือนนะ ดูสภาพเหมือนใช้มาแบบหนึ่งปีนะ คืออันนี้ดูใหม่มากนะครับผมใช้งานปกติเลยนะ ใส่กระเป๋าอยู่บ้านนะครับออกไปข้างนอกนะครับเพราะว่าอะไรเพื่อนๆก่อนหน้านี้ผมเคยซื้อเคสเนี่ย อะไร cheap cheap สักอย่างเลยนะเพื่อนที่เขารีวิวนะด้านหลังเป็นซิลิโคนนะตัวนี้ใช้ไม่นานนะเพื่อนๆใช้ประมาณสักสองเดือนนะตัวนี้เป็น iPad เก่าของผมนะด้านหลังเหลืองเลยครับถ้าเป็นแบบซิลิโคนเพื่อนๆก็ระวังหน่อยนะถ้าเป็นเคสที่เป็นซิลิโคนนะมันจะเหลืองง่ายนะครับแต่ก็ไม่มีผลกับการใช้งานอะไรแต่มันจะดูเก่าแค่นั้นเองนะตัวนี้เป็นหนังนะเพื่อนๆเป็นหนังนะครับถ้าเป็น generation ใหม่ก็จะเป็นตัวหนังสือครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รีบนะ ผมแนะนำให้ซื้อตัวใหม่นะครับตัวเก่าเนี่ยลืมไปได้เลยนะเพื่อนๆตัวเก่านี่ลืมไปได้เลยเพราะตัวใหม่มาปุ๊บนะครับลบปัญหาทุกอย่างออกนะครับแล้วก็เป็นตัวจบเลยนะเพื่อนๆ ตัวจบเลยก็คือใช้แล้วแบบชอบนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะเพื่อนๆเปิดมาครับด้านในยังคงคล้ายเดิมนะเพื่อนๆตัวนี้เป็นเป็นพรมนะเป็นสักหลาดนะครับมีตัวหนังสือคล้ายๆเดิมเลยนะครับ แต่ตัวนี้อาจจะเป็นเงามองไม่ค่อยชัดนะตัวนี้มันโดนแดดนี่ครับ คล้ายเดิมรูระบายอากาศครับสำคัญครับเพื่อนๆตัวนี้เพราะว่าอย่างที่ทราบกัน iPad นะครับ iPad ยิ่งเป็น iPad Pro นะเพื่อนๆคนที่ใช้งาน iPad Pro นะครับก็จะเป็นคนที่ใช้งานค่อนข้างหนักหน่วงนะครับแล้วก็มี iPad มีความร้อนนะครับอย่างที่ทราบกันว่าอุปกรณ์ Apple นะเพื่อนๆถ้าได้ร้อนนะครับแบตเตอรี่จะร่วงเร็วมากนะครับตัวนี้เป็นรูระบายอากาศนะเพื่อนๆเวลาเราใช้งานเราก็จะตั้งอย่างนี้ใช่ไหมตัวนี้มันเป็นรูระบายอากาศนะครับทำให้ iPad ของเราได้ลมนะครับได้ระบายความร้อนนะครับก็ทำให้เป็นการถนอมเครื่องแล้วก็ทำให้แบตเตอรี่ลงช้าด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone MacBook นะเพื่อนๆถ้าได้ร้อนนะครับแบตเตอรี่ลงเร็วมากนะครับเคสพวกนี้จะไม่มีตัวระบายนะเพื่อนๆด้านหลังจะเรียบนะครับก็ระบายความร้อนจากหน้าจออย่างเดียวนะครับจากหน้าจออย่างเดียวเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีทั้งระบายความร้อนจากหน้าจอแล้วก็ระบายความร้อนจากข้างหลังนะครับก็ยังคงคล้ายคล้ายคลึงกันนะเพื่อนๆตัวใหม่ก็มีครับรูระบายอากาศผมให้ดูนะนี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ ใครที่เล่น iPad แล้วไม่ใส่เคสนะจะรู้เลยว่าเวลาใช้งานนะครับด้านหลังมันจะร้อนมากนะเพื่อนๆอย่างตัวนี้ผมถอดเคสให้ดูเป็น iPad Air นะครับตัวนี้เวลาเราเล่นนะ เวลาเราถือเราเล่นเกมอะไรเนี่ยมันจะร้อนมากนะครับนะครับถ้าถือแบบถือเครื่องแต่ไม่ค่อยมีใครใช้แบบนี้นะวันนี้ผมถอดให้ดูเฉยๆนะครับ ก็สิ่งที่แตกต่างนะครับเพื่อนๆก็คือองศาในการเขียนนะครับตัวเดิมเนี่ยเขาจะเอียงได้สามสิบองศานะเพื่อนๆก็คือตัวนี้นะครับเอียงได้สามสิบองศาอย่างที่ผมเคยบอกไปนะการเขียนมันค่อนข้างที่จะชันนะครับชันชัดเจนเลยนะตัวนี้นะครับเอียงได้มากถึง ยี่สิบองศานะครับเพื่อนๆแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะเพื่อนๆถ้าดูในรูปอาจจะไม่ต่างนะครับแต่ถ้าเขียนเนี่ยผมบอกเลยว่าต่างเดี๋ยวผมจะเขียนให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆมาถึงองศาการเขียนนะครับก็ผมได้ทดลองใช้มาแล้วนะเพื่อนๆสักระยะหนึ่งนะครับบอกเลยว่าชอบนะครับชอบมากนะครับคือเหมือน ZUGU เขารับฟังปัญหาจากคนใช้งานนะเพื่อนๆก็คือ ZUGU เขาไม่ได้ขายแต่ในไทยนะครับเขาขายที่ต่างประเทศนะเพื่อนๆก็อย่างที่บอกว่า headquarter นะครับเขาอยู่ที่อเมริกานะแล้วก็ขายไปถึงเก้าสิบประเทศนะครับ ก็เป็นสินค้าที่เรียกได้ว่าค่อนข้าง worldwide นะแล้วก็มีฟังเสียงตอบรับจากผู้ใช้งานด้วยนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าองศา ตัวใหม่เนี้ยยี่สิบ องศานะเพื่อนๆตัวเดิมเนี่ยสามสิบ องศานะครับเป็นการเปลี่ยนตัวเลขที่ไม่ได้เรียกว่าเปลี่ยนแต่ตัวเลขนะก็คือเหมือนเปลี่ยน feeling จริงๆนะครับดูองศาครับเพื่อนๆมีความเอียงต่างกันค่อนข้างมากนะเดี๋ยวผมจะลองเอา iPad ผมไม่มี iPad Pro สองเครื่องนะผมจะลอง iPad Air ใส่นะครับแล้วก็ลองเขียนดูนะแล้วก็จะบอก feeling ดูนะครับก็ตัวนี้นะเพื่อนๆตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องเอียงมือค่อนข้างมากนะตัวเดิมที่ผมใช้นะดูครับ ดูข้อมือผมครับ การที่เราจะจดเลคเชอร์ครับ โอ้โหคือแบบบอกเลยว่าปวดนะครับผมไม่ค่อยใช้องศานี้ในการเลคเชอร์เลยนะเพื่อนๆยิ่งใครแบบอาจารย์พูดไวๆเนี่ยโอ้โหแบบ ไม่รู้เรื่องนะครับก็คือแบบไม่ใช่ว่าเรียนไม่รู้เรื่องนะก็คือแบบเขียนก็คือแบบเกร็งข้อมือนะครับปวดข้อมือมากนะเพื่อนๆคือคลิปเนี้ยไม่ใช่มีแค่ผมที่เป็นนะครับเพื่อนๆลองไปหาดู ZUGU Generation สองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งนะครับอเมริกายุโรปอินเดียนะครับต่างพูดกันว่า ZUGU เนี่ยคือองศาเขียนคือแย่มากนะครับใน Generation สองนะเพื่อนๆแต่ตัวใหม่ตัวนี้รีวิวยังไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าองศาการเขียนเปลี่ยนไปครับเพื่อนๆดูครับ ตัวนี้เป็น iPad Pro นะเพื่อนๆผมจะต้องปลดล็อกแป๊บหนึ่งนะครับตัวนี้บอกว่าเปลี่ยนไปชัดเจนครับดูองศาการเขียนครับเพื่อนๆคือมันก็ไม่ได้ลาบเหมือนไตฟอร์ดนะเพื่อนๆแต่มันดีขึ้นนะครับมันดีขึ้นนะครับ เพื่อนๆดูอย่างนี้อาจจะสัมผัสไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนๆลองทำตามผมที่บ้านเลยแล้วกันนะก็คือเหมือนเดิมครับผมจะวัดความสูงให้นะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็ลองเอาหนังสือนะครับมาตั้งให้เท่ากับความสูงที่ผมบอกแล้วเพื่อนๆก็ลองเอา iPad พาดแล้วก็ลองเขียนดูนะครับจะรู้ว่ามันแตกต่างกันพอสมควรนะ ความสูงนะเพื่อนๆผมจะวัดให้นะครับอันนี้ตัวรุ่นเก่านะรุ่นเก่าความสูงอยู่ที่นะครับเก้าเซนติเมตรนะเพื่อนๆเก้าเซนติเมตรนะครับขอเอาด้านล่างนะเก้าเซนติเมตรนะครับเพื่อนๆก็เอา หนังสือนะครับกองให้ถึงเก้าเซนแล้วก็เอา iPad ทาบ วางไปนะครับแล้วก็ลองเขียนดูก็จะได้รู้ว่ามันองศาชันประมาณนี้รู้สึก feeling เป็นยังไงนะครับพอมาถึงตัวนี้ครับเพื่อนๆยี่สิบองศาครับความสูงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆคือน้อยลงอ่ะชัดเจนนะครับแต่เพื่อความที่เพื่อนๆจะได้ลองเองที่บ้านนะตัวนี้นะครับความสูงอยู่ที่เจ็ดเซนติเมตรครึ่งนะครับเพื่อนๆ ต่างกันประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะเพื่อนๆหนึ่งเซนครึ่งเนี่ยก็คือเยอะมากนะครับเยอะมากนะครับเยอะมากสำหรับการเขียนนะเพื่อนๆก็คือนั่งเขียนอย่างเงี้ยเราเขียนสมมติเรานั่งเรียนไปนะเพื่อนๆอย่างเงี้ยจดไปครับอาจารย์พูดแล้วจด คือแบบเป็นองศาที่แบบไม่เมื่อยมือนะครับไม่เมื่อยมือเลยนะองศาคือดีมากนะผมว่าตัวนี้จบผมยังนึกไม่ออกเลยว่าถ้า ZUGU ออกรุ่นใหม่เขาจะแก้ไขตรงไหนผมยังนึกไม่ออกนะครับคือตัวนี้มันเหมือนแบบมันจบจริงๆนะเพื่อนๆมาดูตัวเดิมครับองศาเดิมนะนี่ครับ อาจารย์พูดมาโอ้โหเหมือนวาดรูปบนบนกระดานไม้อะเหมือนเราวาดรูปบนผนังอะนะเพื่อนๆยิ่งเขียนตรงสูงๆนะยิ่งแบบ ชัดเจนนะครับถ้ายิ่งเขียนต่ำๆเนี่ยแบบข้อมือต้องไปนะเพื่อนๆข้อมือต้องไปอะผมว่านะครับเนี่ยเขียนต่ำๆดูครับ แต่ตัวนี้ไม่ครับตัวนี้ไม่ออกมาค่อนข้างดีเลยนะเพื่อนๆ ขอโทษนะครับลายมือผมแย่มากนะเพื่อนๆภาษาไทยนะไม่ใช่ภาษาจีนนะมาสักครู่นะครับต้องบอกว่า ZUGU เขาฟังเสียงผู้ใช้งานนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวเนี้ยต้องบอกว่าใครที่ติดองศา tripod นะครับแล้วมาเจอตัวนี้นะต้องบอกว่าอาจจะชอบมันมากขึ้นนะครับเพราะว่า tripod อ่ะอย่างที่บอกเพื่อนๆจะต้องแลกกับความที่มันไม่ค่อย protect iPad แล้วก็ทำให้เคสเรางอได้นะเพื่อนๆเดี๋ยว tripod ผมจะวัดให้ละกันนะครับว่าสูงเท่าไหร่นะเทียบกันไปเลยนะเพื่อนๆตัวนี้เจ็ดเซนครึ่งนะครับ tripod อยู่ที่สี่เซนติเมตรครึ่งนะเพื่อนๆเอาด้านล่างนะครับสี่เซนติเมตรครึ่งนะครับ ก็แน่นอนครับ tripod ก็น่าจะต่ำที่สุดแล้วถ้าจะเป็นเคสต่ำที่สุดถ้าต่ำกว่านี้ครับเราก็ต้องเขียนในมุมนี้นะครับซึ่งคนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบนะเพื่อนๆทั้งที่การเขียนธรรมชาติก็คือการเขียนบนสมุดแบบนี้คือแบบไม่เอียงนะแต่คนเราจะชอบให้มันเอียงนิดนึงเพราะเราจะได้ไม่ต้องก้มตัวลงไปนะครับประมาณนี้นะเพื่อนๆถ้าใครที่แบบ ชอบมุมนี้ก็ต้อง tripod ละแต่ก็ต้องแลกกับเรื่องระบายความร้อนเรื่อง iPad งอเรื่องการตกหล่นนะครับต้องบอกเลยว่าขอบยางเนี่ยคนละเรื่องเลยนะเพื่อนๆเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับแล้วก็บางนะครับก็คือไม่ค่อยคงรูปนะตัวนี้คือแบบคือกดกดลงไปคือกดแทบไม่ลงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆเทคนิคในการใส่ใครจะบอกว่าเคสพวกนี้มันใส่ยากนะครับให้เพื่อน ใส่ตัวกล้องเข้าไปก่อนนะครับใส่ด้านมุมที่เป็นกล้องเข้าไปก่อนนะแล้วก็ใส่พอใส่กล้องเสร็จปุ๊บก็ใส่ด้านบนแล้วก็ใส่ด้านล่างแค่นี้นะครับใส่ไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับเคส ZUGU ที่ผมชอบนะเพื่อนๆก็ได้ทั้งเรื่อง protection นะครับเรื่องการป้องกันความคงทนที่แน่ๆครับ iPad ไม่งอชัวร์นะครับแล้วก็การตกหล่นนะแต่ผมไม่ขออนุญาต test นะใครอยากดูการโยนของ ZUGU นะครับไปดูที่ช่อง YouTube สี่สองห้า แล้วกันนะเพื่อนๆเขาโยนแบบโยนน่ากลัวจนผมแบบผมไม่กล้าทำนะครับแต่ผมเอามาเรียนเลคเชอร์นะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่า feeling การเรียนเป็นยังไงนะเพื่อนๆ ZUGU สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีนะคะ
ชอบตรงไหนบ้าง
ชอบตรงที่มันปรับระดับได้แบบปรับองศาได้แล้วก็วัสดุที่ใช้มันก็ดูดีดูแบบดูแพงนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่าเวลาตัดคลิปอะค่ะ
อืม
มันจะร้อนน้อยลงเพราะว่ามันน่าจะมีช่องระบายอากาศ
โอเคครับ